พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงเปิดงานดาราไทยหัวใจ Reuse at สยามดิสคัฟเวอรี่ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่เซ็นเตอร์เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานดาราไทยหัวใจ Reuse at สยามดิสคัฟเวอรี่ ซึ่งบริษัททีวีธันเดอร์จำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์ บริษัท ไอ ซี ซี International จำกัดมหาชน และสยามดิสคัฟเวอรี่จัดขึ้น ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ภายใต้แนวคิด ของที่เราไม่ได้ใช้อาจเป็นของใหม่ของใครหลายคน เพื่อรณรงค์ให้เกิดความตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากร และเชิญชวนประชาชนไทยสร้างพฤติกรรม ใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ อันเป็นแนวทางหนึ่งเพื่อลดการใช้ทรัพยากรไปสู่การแก้ปัญหาโลกร้อน ทั้งนี้รายได้จากการจัดงานส่วนหนึ่งจะนำขึ้นถวายเพื่อโดยเสด็จพระกุศล สมทบทุนมูลนิธิอาสา เพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โอกาสนี้ทอดพระเนตรสิ่งของของดารานักแสดงจำนวนกว่า สามสิบ ชีวิต ที่ถูกรวบรวมมาจัดแสดงเพื่อจำหน่ายแก่ประชาชนทั่วไปกว่า สองพัน รายการ